เสี่ยวร้าน คุณรออยู่ที่ประตูหน่อย เราเข้าไปด้วยกัน ดี ฉันเพิ่งอยู่ที่ประตู เห็นผู้ชายหล่อหลายคน เดี๋ยวฉันจะเข้าไปทักทาย ถ้ามีผู้ชายหล่อคุณจะทำยังไง ทำไมไม่บอกฉันแต่แรก ฉันจะได้ให้แฟนของฉัน ยืมสร้อยคอไข่มุกของฉัน ให้คุณลองใส่ดูนะ เมิ่งเจี๋ยคุณพูดถึงแฟนของคุณบ่อยจัง เมื่อไหร่จะพาเราไปเจอ ใช่แล้ว เขามักจะยุ่งมาก ไว้ค่อยคุยกันวันหลัง กลับไปหาสาวสวยคนนั้น ใครเหรอ ดูเหมือนลูกคุณหนูคนไหน ดูสิ ทำไมถึงดูคล้ายติงหรานนะ จะเป็นไปได้ยังไง ติงหรานคนถังแตกนั่น เสื้อผ้านี้ดูไม่ถูกเลย ตอนนี้ยังไม่เห็น ที่ประณีตกว่านี้ คงไม่ใช่คุณหรอกนะ คุณ พอดีฉันกำลังจะหาคุณ คุยเรื่องติงหราน เราไปทักทายกันเถอะ ขอถามหน่อยแค่นี้คือคุณใช่ไหม ติงหราน ติงหรานคุณยังมีหน้ามาที่นี่อีกเหรอ พวกคุณมาที่นี่ได้หมดเลย ฉันไม่สามารถมาได้เหรอ ติงหรานนี่มัน งานเลี้ยงประจำปีของกลุ่มติงซื่อ คุณมีบัตรเชิญไหม คุณก็มาเถอะ ใช่ไม่มีบัตรเชิญ เข้าไปไม่ได้เลย ใช่ติงหรานไม่มีบัตรเชิญ คุณจะเข้าไปได้ยังไง ฉันไม่ต้องการบัตรเชิญ คุณกล้าพูดจริงๆ คุณคิดว่าคุณเป็นใคร ฉันเห็นติงหราน ตั้งใจแต่งตัวแบบนี้ ยืนอยู่ที่ประตู ดึงดูดพวกคนรวยรุ่นใหม่ จะเข้าไปได้ไหม สำหรับเธอมันไม่สำคัญเลย มาทำไมกันที่ประตู พี่เขยคุณมาแล้ว ติงหรานนี่นะ เธอมางานโดยไม่มีบัตรเชิญ งานเลี้ยงประจำปีของกลุ่มติงซื่อ มันทำให้บริษัทเราขายหน้าจริงๆ คุณมาทำไม ฉันจำได้ว่าคุณไม่มี บัตรเชิญงานเลี้ยงประจำปีของบริษัทเรานะ ถ้าคุณยินดีขอร้องฉัน ฉันจะพิจารณาพาคุณเข้าไป ได้เห็นโลกบ้าง ไม่ต้องการ โอเคงั้นคุณก็ยืนอยู่ตรงนั้นเถอะ รอนานแล้วใช่ไหม ใช่ เจ้าชายแห่งการมาสาย โอเคขอโทษ ฉันจะชดเชยคุณอย่างดี เราไปกันเถอะ เราเข้าไปกันเถอะ ติงหราน คงไม่ใช่จริงๆหรอกนะ แฟนของคุณหลู่ใช่ไหม มันเป็นไปไม่ได้หรอก เธอเป็นแค่คนที่ไม่มีความอายคนหนึ่ง ติดอยู่กับคุณหลู่ ใช่แล้ว ฉันอยากเห็นว่าในครั้งนี้ เธอจะจบลงอย่างไร คุณติงรู้แล้วคงไม่คิดจะทำให้เธอตายหรอกนะแต่ติงหรานก็มีนามสกุลติงเหมือนกันนะเธอยังแต่งตัวสวยหรูขนาดนี้เธอคงไม่ใช่คุณติงหรอกนะเว่ยซินหรานเธอนี่โง่ไปสามปีเพราะตั้งท้องจริงๆมีแค่เธอคนเดียวที่เชื่อว่าเธอคือคุณติงเธอไม่สามารถเป็นของคุณติงได้คุณติงยุ่งมากปกติไม่สามารถเข้าร่วมกิจกรรมทางธุรกิจได้แทบไม่ปรากฏตัวเลยเธอจะเป็นไปได้อย่างไรมาที่บริษัทเราทำงานเป็นนักศึกษาฝึกงานได้อย่างไรใช่แล้วเว่ยซินหรานอย่ามาพูดเล่นเลยโอเคหยุดเถอะอย่าส่งเสียงดังเราเข้าไปดูละครดีๆกันเถอะไปกันเถอะ ติงหรานฉันจะไปสังสรรค์ก่อนเธอกินอะไรก็ได้ตามสบาย ดี ติงหรานดูท่าทางการกินของเธอสิไม่เคยมาในสถานที่แบบนี้เลยสถานที่หรูหราแบบนี้ใช่ไหม เธอคงไม่เคยมาที่นี่แบบเธอนี่เป็นคนบ้านนอกจะไปเคยเห็นแบบนี้ได้ยังไงงานเลี้ยงบุฟเฟ่หรูหรา ก็จริงนะแบบเธอนี่คนที่ไม่เคยเห็นโลกเลยคนที่ไม่รู้เรื่องยังคิดว่าเป็นคนขอทานที่หิวโหยมาหลายวันฉันไม่เหมือนบางคนหรอกนะมาที่นี่เพื่อสร้างสัมพันธ์หาผู้ชายรวยเธอนี่เป็นเมียเก็บที่ไม่มีค่าเลยยังมีหน้ามาว่าพวกเราอีกคนที่ใจดำมองอะไรก็สกปรก เฮ้อ อ่า ติงหรานนี่ไม่เกี่ยวกับฉันเลยนะเป็นเธอที่ชนเข้ามาเอง ติงหรานเธอเป็นบ้าไปแล้วหรือเธอนี่มันชั่วจริงๆเธอกล้าสาดน้ำใส่ฉันได้ยังไงฉันเห็นกลยุทธ์แบบเธอมามากแล้วยังจะมาแซงเป็นคนดีอีกนี่เรียกว่าผลกรรมที่ตัวเองก่อติงหรานเธอทำเกินไปแล้วเมิ่งเจี๋ยเธอแค่ทำพลาดจริงๆใช่แล้วติงหรานเธอจะทำแบบนี้กับเพื่อนร่วมงานได้ยังไงตอนนี้ก็รู้แล้วว่าเราคือเพื่อนร่วมงานกันแล้ว โอ้นี่ไม่ใช่เสี่ยวเจี๋ยเหรอ โอ้นี่ไม่ใช่เสี่ยวเจี๋ยเหรอฮ่าฮ่าฮ่า พ่อบุญธรรมให้ฉันดูหน่อยใครทำร้ายเราเมิ่งเจี๋ย ก็คือคุณใช่ไหมเมิ่งเจี๋ยคุณนี่เก่งในการสร้างสัมพันธ์จริงๆทั้งพี่เขยและพ่อบุญธรรมโอ้โห น่าทึ่งจริงๆฉันพูดถึงคุณไม่ใช่เมียของลู่หมิงเหรอมีอะไรที่น่าภูมิใจล่ะฮึมแต่ก็มีเสน่ห์อยู่บ้างเมื่อเทียบกับคุณหนูเหล่านี้ก็ยังมีช่องว่างอยู่บ้างฉันบอกคุณนะ ว่าที่เจ้าสาวของลู่นั่นคือแฟนของเราติงที่สองพันผู้หญิงอย่างคุณก็ขอให้หลีกไปหน่อยเถอะอย่าทำให้ตัวเองน่าเบื่อเลยคุณหวงคุณรู้ไหมว่านายเสี่ยวหมิงคุณยายทำไมถึงมีชีวิตอยู่ถึงร้อยปีเพราะเขาไม่ยุ่งเรื่องของคนอื่น คุณเฮหยุดก่อน คุณหวงกล้าหาญจริงๆ คุณลู่คือผู้หญิงคนนี้ที่มาหยามฉันกับเมิ่งเจียก่อนและฉันคิดว่าคุณคงไม่สามารถเพราะผู้หญิงแบบนี้มาทำให้เราติงไม่พอใจหรอกนะเพราะเราคือกลุ่มติงที่เป็นเศรษฐีอันดับหนึ่งของเมืองใต้คุณลูกคุณบอกว่าฉันพูดถูกไหมสถานะแบบคุณมีแค่คุณเท่านั้นลูกคุณหนูถึงจะคู่ควรกับคุณพูดถูกแล้วฉันมีใจให้คุณคนเดียว ในใจของฉันไม่มีผู้หญิงคนไหนสำคัญกว่าเธอ รีบไปเถอะ คุณลู่ช่างแปลกจริงๆช่วยพูดให้กับคนนี้ผู้หญิงราคาถูกอีกด้านก็สารภาพรักกับคุณคุณลู่หลงไหล ไม่รู้ใช้กลยุทธ์อะไร อสบายใจเถอะ ออกซอกวาวาวาเรื่องของเดี๋ยวก็จะถูกครอบครัวรู้ตอนนั้นครอบครัวจะไม่ปล่อยเธอฮ่าฮ่าฮ่า ลู่หมิงเราเคยพูดเมื่อไหร่ว่าจะแต่งงานกันแล้วเหรอฉันไม่ได้ตกลงนะเราต้องการการแต่งงานระหว่างตระกูลและฉันก็ถือว่าคุณเป็นเพื่อนที่ดีของฉันเราไม่ใช่ครอบครัวกันตั้งแต่เมื่อไหร่ และเมื่อเรายังเด็กตอนที่เราเล่นบ้านด้วยกันเราไม่เคยแสดงเป็นสามีภรรยากันเหรอหยุดพูดจาเพราะๆได้แล้วตอนนี้เรื่องการแต่งงานของเรานั้นเป็นที่พูดถึงกันอย่างกว้างขวางคนในบริษัทพวกนั้นมักจะใช้เรื่องนี้มาหยามเกียรติฉันพวกนั้นช่างไม่รู้จักดีชั่วจริงๆ เสี่ยวร้านหลายปีที่ผ่านมาฉันยังคงเป็นพี่ชายของเธอเธอไม่ต้องกังวลฉันจะปกป้องเธออย่างแน่นอน งั้นก็ขอบคุณนะโอเค อ๋อฉันไปเปลี่ยนตัวก่อนนะ อืมไปเถอะ สวัสดีครับคุณอูสวัสดีครับคุณติงฉันเป็นกรรมการของบริษัทติงซื่อบริษัทฉางหมิงคุณหวงอ่ะอ่ะอ่ะลูกสาวไม่ได้มาร่วมงานประชุมประจำปีครั้งนี้เหรอน่าจะมาแล้วนะ ฉันได้ยินมาว่าตระกูลติงจะเข้าร่วมแต่งงานกับตระกูลหลู่อืมมีเรื่องนี้จริงๆ งั้นฉันขอแสดงความยินดีล่วงหน้าก่อนนะเออแต่ฉันกลัวอาจมีคนที่ต้องการทำลายการแต่งงานครั้งนี้นะหมายความว่าอะไรเหรออ่ะอะ ฉันกลัวว่าบางคนที่ไม่กลัวตาย จะทำแบบนี้โดยเจตนา หือ ใครกล้าทำลายความสุขของลูกสาวฉันฉันจะไม่ปล่อยเขาไปอย่างแน่นอน ติงหราน คุณยังกล้าหมุนอยู่ที่นี่เหรอ คุณไม่กลัวถูกคนติงเห็นเหรอ หวง คุณมีเวลาไหม ยังดีกว่าที่จะไปอยู่กับคนนั้น ลูกสาวบุญธรรมเถอะ อย่ามายุ่งเรื่องที่ไม่เกี่ยว อะ ติงหราน เมื่อกี้ฉันได้คุยกับพ่อของติงเจียแล้ว ยืนยันแล้ว ตระกูลติงและตระกูลลู่กำลังจะแต่งงานกันจริงๆ ชีวิตดีๆของคุณ คงจะใกล้จะจบแล้ว ฮ่าฮ่า แล้วไงล่ะ ฉันไม่คิดเลยจริงๆ คุณไม่เคยเห็นโลกใบไหนเลย หน้าตาก็หนาอยู่เหมือนกัน กล้าหาญด้วย แม้แต่ตระกูลติงก็ไม่กลัว คุณพูดว่าคุณเป็นคนที่สาม ไม่สามารถขึ้นไปอยู่ในที่สูงได้เลย คุณคงไม่คิดว่า ลู่เจียรักคุณจริงๆใช่ไหม ไม่ต้องให้ห่วงเป็นห่วง ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้ อาติงหราน คุณก็หน้าตาดีอยู่เหมือนกัน รูปร่างก็ดีด้วย คุณนี่ลองเป็นของฉันดูล่ะ แบบนี้เมื่อคุณถูกลู่หมิงทิ้ง คุณก็ยังมีคนใหม่ใช่ไหม สบายใจเถอะ ฉันจะดูแลคุณดีๆ อะอะ คุณเป็นบ้าเหรอ ฉันแค่เห็นว่าคุณอายุมาก หรือไม่อาบน้ำเหรอ คุณ ติงหราน คุณอย่าทำตัวไม่รู้จักดีชั่วนะ ฉันทำแบบนี้ก็เพื่อช่วยคุณ เมื่อกี้พ่อของติงซื่อ ได้บอกกับฉันด้วยปาก ถ้ามีใครขัดขวาง การแต่งงานระหว่างติงและหลู่ เขาจะไม่ใจอ่อนแน่นอน ระวังนะคุณอาจไม่รู้ตัวว่าตายยังไง พ่อฉันรักและห่วงใยฉันมาก จะให้ฉันตายได้ยังไง ฮ่าฮ่าฮ่า คุณนี่คิดฝันกลางวันจริงๆ คุณคิดว่าตัวเองเป็นติงซื่อเหรอ อะ ถ้าคุณเป็นติงซื่อ งั้นฉันก็เป็นประธานาธิบดีอเมริกาล่ะ เฮอติงหราน ฉันขอเตือนคุณอย่าอยู่ในความฝันตลอดไปนะ ยืนอยู่บนพื้นดิน กบในบ่อ คุณดูสิร่างกายคุณทั้งหมด มีตรงไหนที่ดูเหมือนคุณหนูเลย อะ คุณก็ควรจะเชื่อฟังเถอะ ยอมรับฉันเถอะ ไปให้พ้น อะ ใครที่ไม่รู้จักตายกล้าทำร้ายฉัน หลู่ซื่อ คุณนั่นแหละ สิ่งที่ไม่มีตา คุณรู้ไหมว่าคุณกำลังล้อเล่นกับใคร เธอคือประธานบริษัทติงซื่อ ประธานติงซื่อ คุณลูกคุณเข้าใจผิดหรือเปล่า เธอจะเป็นประธานติงซื่อได้ยังไง คุณเป็นบริษัทในเครือติงซื่อ กรรมการของบริษัทลูก คุณยังไม่รู้จักประธานติงซื่อเลย ดูเหมือนว่า คุณคงถึงจุดจบแล้ว กับคนที่ไม่มีวิสัยทัศน์แบบนี้ คนที่มีแต่ความคิดไร้สาระพูดคุยไม่รู้เรื่อง ตั้งแต่ตอนนี้ ความร่วมมือระหว่างบริษัทติงซื่อและฉางหมิง จบแค่นี้ ประธานติงซื่อประธานติงซื่อ ขอให้คุณเมตตาฉันเถอะ คุณเห็นแก่บริษัทฉางหมิงของเรา ที่ร่วมมือกับบริษัทติงซื่อ ที่ผ่านมาเป็นเวลานาน ขอให้คุณเมตตาฉันในครั้งนี้เถอะ และคุณเป็นคนใจดี นึกถึงความสัมพันธ์ในอดีต ปล่อยฉันเถอะ คิดได้สวยดี ฉันรู้สึกเหนื่อยหน่อยฝากให้คุณจัดการเถอะดีเลย คนมา ไม่ใช่พาเขาออกไปให้ฉันตีเขาให้ดี พาเขาออกไปให้ฉันตีเขาให้ดีคุณลูกประธานติงซื่อ คุณลูกคุณประธานติงซื่อขอให้คุณเมตตาฉันเถอะฉันจะทำงานให้คุณอย่างหนักในอนาคตปล่อยฉันในครั้งนี้เถอะ คุณปล่อยเขาไปหรือยัง ฉันก็ไม่ปล่อยเขาเฮ้เฮ้คุณลู่ พวกคุณจะทำอะไรเฮ้เฮ้เฮ้ปล่อยฉันเถอะ อะปล่อยฉัน ปล่อยฉันปล่อยฉันเมิ่งเจีย นั่นไม่ใช่พ่อบุญธรรมของคุณเหรอมันเป็นไปไม่ได้อืมฉันเพิ่งได้ยินคนข้างๆพูด ว่าเขาดูเหมือนจะขัดใจนายลู่และนายติง เขาดูเหมือนจะไปทำให้คุณลู่และคุณติงไม่พอใจคุณติงก็อยู่ที่นั่นด้วยเหรอฉันไม่รู้ดูเหมือนว่าคุณติงคนนี้จะมีวิธีการที่ดีถ้าคุณติงรู้เรื่องของติงหรานจะเป็นไปได้ไหมจะสั่งสอนเธอเหมือนกันอาจจะให้ติงหรานรอการแก้แค้นก็ได้ เฮ้อ งานปีนี้ทำให้คนเครียดจริงๆฉันเหนื่อยแล้วขอกลับบ้านก่อนฉันจะไปส่งคุณกลับบ้าน ทำไมถึงดูสกปรกแบบนี้ถูกทิ้ง เมื่อวานคุณติงก็ไปงานเลี้ยงด้วยไม่แปลกใจเลยที่เราหลังไม่เห็นเงาของคุณคงจะหนีไปอย่างตื่นตระหนกหนีไปแล้วใช่ไหมคุณพูดเสร็จหรือยังพูดเสร็จแล้วรีบไปเถอะฉันมาที่นี่เพื่อช่วยคุณคุณทำแผนนี้เสร็จแล้วใช่ไหมถึงตอนนั้นประธานบริษัทติงซื่อจะมาตรวจสอบ นี่ไม่ใช่หน้าที่ของคุณเหรอ ฉันไม่ถือโทษโกรธให้โอกาสคุณคุณอย่าทำเป็นไม่รู้สึกคุณคิดได้สวยดีนะ หลังจากที่ฉันทำเสร็จยังจะมีชื่อคุณอยู่ด้วยเมิ่งเจียอย่าคิดว่าคนอื่นเป็นคนโง่คุณอย่าปฏิเสธการดื่มต้องดื่มโทษนะฉันบอกคุณนะคุณทำให้คนมากมายไม่พอใจจะถูกไล่ออกจากบริษัทแล้วแต่คุณแค่ต้องเชื่อฟังทำแผนนี้ให้เสร็จคุณยังสามารถอยู่ต่อได้โครงการนี้เกี่ยวข้องกับการประเมินถึงตอนนั้นฉันสามารถให้พี่เขยของฉันช่วยคุณผ่อนปรน ไม่ต้องกังวลกรณีนี้คุณทำเองเถอะสู้สู้ กรณีนี้ก่อนหน้านี้คือทำโดยติงหรานเธอไม่ช่วยฉันฉันจะส่งงานได้ยังไง พี่เขยกระเป๋าเอกสารติงหรานกรณีนี้มอบให้คุณทำแล้ว หัวหน้ากลัวคุณตั้งใจจะไปกับเมิ่งเจียเพื่อกดดันคนใหม่เหรอติงหรานสามารถทำไมคุณถึงใส่ร้ายฉันแบบนี้ฉันนี่แต่กำลังให้โอกาสคุณอยู่นะเด็กผู้หญิงคนหนึ่งหางานดีๆไม่ใช่เรื่องง่ายคุณควรเชื่อฟังอย่างดีงานนี้ทำได้ดีแล้วแบบนี้ถึงจะอยู่ต่อได้ก็คือคุณอย่าทำเป็นไม่รู้จักคนดีกลุ่มติงมีนามสกุลติงไม่ใช่นามสกุลเหมิงหรือกัวสิทธิ์ของพวกคุณยังไม่ใหญ่พอที่จะสามารถไล่ฉันออกได้ติงจากกลุ่มติงจะเหมือนกับคุณที่เป็นคนจนได้ไหมอย่าคิดว่าคุณนามสกุลติงคุณจะไปเกี่ยวข้องกับญาติญาติแบบมั่วๆงานนี้ไม่ทำก็ต้องทำ ถ้าคุณไม่ทำงั้นฉันจะบอกกับประธานติงว่าคุณเป็นนักศึกษาฝึกงานคนนี้ประท้วงไม่ทำงานฟ้องร้องจนถึงหน้าพ่อฉันคุณนี่เก่งจริงๆ หัวหน้ากลัวงานนี้จริงๆแล้วเป็นของเหมิงเจียติงหรานเธอเว่ยซินหรานคุณนับว่าเป็นอะไรกล้าท้าทายฉันอย่าคิดว่าหลู่ซวงจะพูดดีๆให้คุณไม่กี่คำฉันจะไม่กล้าไล่คุณออกคุณลองคิดดูเองคุณใช้เงินบริษัทไปเท่าไหร่แบบคุณนี่มันไร้ประโยชน์จริงๆควรจะออกไปซะใช่แล้วเว่ยซินหรานตอนนี้คุณยังอยู่ในบริษัทได้ต้องรู้สึกขอบคุณทำไมยังช่วยอยู่ติงหรานไอ้ขยะนี่พูดอยู่คุณต้องพิจารณาสถานการณ์รู้ไหมถ้าคุณพูดอีกคำก็ออกไปทันทีค่อยดูตอนนั้นคุณจะเลี้ยงตัวเองด้วยอะไรกับลูกในท้องคุณพวกคุณกล้าจริงๆคุณหลู่ได้เตือนพวกคุณแล้วพวกคุณถึงกับยังกล้ารังแกซินหรานติงหรานเคอรันเมียเก็บคนหนึ่งคุณมีสิทธิ์อะไรพูดแบบนี้แทนที่จะกังวลเกี่ยวกับเว่ยซินหรานยังดีกว่ามากังวลเกี่ยวกับตัวคุณเองฉันไม่ต้องกังวลคุณสามารถไปฟ้องหน้าติงบอดได้เลยฉันไม่สนใจค่อยดูตอนนั้นติงบอดจะไล่ฉันออกไหมคุณนี่พูดเกินจริงไปแล้วโอเคถ้าคุณพูดแบบนี้งั้นฉันจะเอาหน้าคุณไปให้ติงบอดดูไม่เพียงแค่นั้นฉันยังจะเอาคุณเรื่องที่เกี่ยวกับการอยู่กับลู่หมิงบอกคุณพ่อถึงตอนนั้นคุณก็รอไว้เถอะถูกตระกูลไล่กลับบ้านเกิดไปทำไร่ทำสวนเถอะทำเคสสิ ติงหรานจริงๆไม่มีอะไรเหรอไม่มีอะไรสบายใจได้ เป็นพวกคุณที่อยากจะทำให้ตัวเองเดือดร้อนก็ไม่แปลกที่ฉันจะโทษคุณ คุณพ่อเชิญ คุณพ่อ ยินดีต้อนรับสู่บริษัทของเรา ตรวจสอบงาน อืม ของบริษัทคุณ โครงการนั้นเป็นยังไงบ้าง เอามาให้ฉันดูหน่อย เคสนั้น เป็นงานของนักศึกษาฝึกงานติงหราน ฉันจะเรียกเธอมาเดี๋ยวนี้ ให้เธอมาที่นี่ กรุณารอสักครู่ เดี๋ยวก็มาแล้ว ติงหราน วันดีๆของคุณ ถึงจุดจบแล้ว คุณพ่อมาแล้ว รีบไปห้องประชุม ติงหราน เคสของคุณ ทำไปถึงไหนแล้ว ยังไม่ได้ทำ อะไรนะ คุณรู้ไหม เคสนี้สำคัญมาก โครงการนั้น ไม่ใช่ของฉันเลย เป็นของเมิ่งเจี๋ย ติงหราน ฉันบอกแล้ว ให้เคสนั้นกับคุณแล้ว ทำไมคุณยังจะผลักภาระความรับผิดชอบไปอีก คุณไม่ใช่แค่ต้องการ ให้ฉันช่วยคุณทำ เซ็นชื่อของคุณ แล้ว เพื่อให้เธอได้เครดิตใช่ไหม พอแล้ว คุณติง นี่คือผู้ฝึกงานของเรา ไม่ยอมรับการสั่งสอน ฉันตั้งใจ จะใช้กรณีนี้ ให้เธอได้เรียนรู้ดีๆ เติบโตอย่างดี ใครจะรู้ ทำให้เป็นแบบนี้ ติงหราน เธออย่าคิดว่า มีลู่หมิงคอยหนุนหลังเธอ เธอจะทำอะไรก็ได้ คุณติง ติงหรานคนนี้นะ เธอมีความสัมพันธ์กับลู่หมิง เพื่อคุณหนู ความสุขกับลู่หมิง ต้องลงโทษอย่างหนัก นี่มันคนที่สามนะ ดูเหมือนว่า คุณติงโกรธแล้ว ติงหราน เธอเสร็จแน่ พ่อ ดูพวกเขา ว่าฉันว่าไงหรือ ฉันฉัน ฉันไม่ได้ฟังผิดใช่ไหม ติงหราน ติงหรานเรียกคุณติงว่าอะไร ที่แท้ติงหราน จริงๆคือ ลูกคุณหนูของกลุ่มติง คุณหนู ฉันเดาไม่ผิดจริงๆ นี่นี่ นี่มันเป็นไปไม่ได้ เป็นคุณหนูจริงๆ ก่อนหน้านี้ ฉันได้ยินเสี่ยวหรานพูด หลักฐานของบริษัทพวกคุณ แย่มาก ข่มเหงผู้ฝึกงานหลากหลายรูปแบบ ตอนนี้ดูเหมือนว่า เป็นเรื่องจริง ไม่ใช่ คุณติง ไม่ใช่แบบที่คุณคิดหรอก ก่อนหน้านี้ ฉันก็ไม่รู้ ติงหรานเป็นลูกสาวของคุณเหรอ ทำไมล่ะ ถ้าฉันไม่ใช่คุณหนูติง พวกคุณก็สามารถ กลั่นแกล้งฉันได้ตามใจชอบ ไม่มีหรอก เราเครือบริษัทติง ไม่อนุญาตอย่างเด็ดขาด ให้มีการกลั่นแกล้งในที่ทำงาน พวกคุณแบบนี้ ไม่คู่ควรเลย ที่จะทำงานในบริษัทของเรา บริษัทลูก ติงดงติงดง ติงหรานติงหราน ฉันฉันผิด ในอนาคตบริษัท ฉันจะจัดการให้ดี จะไม่เป็นแบบนี้ รีบมาที่นี่ ขอโทษด้วยนะ เร็วๆ ติงหราน ขอโทษนะ ฉันไม่ควรพูดแบบนั้นกับคุณ ฉันเคยบอกคุณไปแล้วฉันคือคุณหนูติงประธานติงจากเครือบริษัทติงคุณไม่เชื่อเองเหรอเป็นเพราะฉันมองไม่เห็นฉันฉันจะไม่กล้าอีกแล้วไม่มีอนาคตแล้วคุณกับกัวจุนในอนาคตไม่มีความจำเป็นที่จะอยู่ในบริษัทอะไรนะและพวกคุณสองคนก็ถูกไล่ออกติงหรานฉันฉันเราก็เหมือนกันถูกเมิ่งเจียหลอกลวงถึงได้เป็นแบบนี้ขอให้คุณปล่อยพวกเราด้วยเถอะใช่แล้วติงหรานเป็นเมิ่งเจียทั้งหมดให้เรารังแกคุณเราไม่ได้ตั้งใจไม่ใช่ฉันพูดพวกคุณสองคนไม่ค่อยสนิทกันเหรอทำไมเมื่อถึงเวลาลำบากทุกคนก็หนีไปแต่ฉันเป็นคนแบบนี้ที่สุดแล้วก็ให้ความสำคัญกับความยุติธรรมเมื่อเป็นพวกเดียวกันก็ต้องจัดการให้หมดติงติงฉันฉันทำไมคำพูดเดียวกันยังต้องให้ฉันและลูกสาวพูดอีกเหรอต้องพูดเป็นครั้งที่สองไหมยังไม่รีบไปอีกเหรอ ติงหรานขอโทษนะฉันกลัวเมิ่งเจียทำให้ฉันลำบากเลยไม่ได้ช่วยคุณฉันก็เหมือนกันขอโทษนะติงหรานที่บริษัทไม่ได้ช่วยคุณมากนักตอนแรกถ้าไม่ใช่เพราะคุณช่วยฉันฉันอาจจะถูกไล่ออกไปนานแล้วไม่เป็นไรฉันรู้จักพวกคุณนะไม่อยากเห็นด้วยกับพวกเขาขอบคุณ เสี่ยวร้านตัวทำลายบริษัทถูกขุดออกมาแล้วคุณสามารถกลับกลับไปที่กลุ่มติงได้แล้วใช่ไหมก็น่าจะประมาณนั้นแต่ฉันอยากพักสักหน่อยต่อสู้กับกลุ่มคนนั้นจริงๆก็รู้สึกเหนื่อยหน่อยแล้วแน่นอนลูกสาวของฉันก็ทำอะไรก็ได้ไม่คิดเลยติงหรานคือคุณติงจริงๆคุณพูดว่าเมื่อก่อนเราทำไมถึงไม่เชื่อเธอล่ะยังไม่ใช่เพราะเมิ่งเจียถ้าไม่ใช่เพราะเธอเราก็คงไม่ถูกไล่ออกพวกคุณสองคนมีสิทธิ์อะไรที่จะพูดกับฉันพวกคุณอยู่ในบริษัทอย่างสบายยังไม่ใช่เพราะฉันอยู่ต่อหน้าแฟนพี่เขยช่วยพูดดีๆให้พวกคุณเหรอคุณไม่ใช่แค่พึ่งยั่วยวนแฟนพี่เขยให้ขึ้นตำแหน่งเหรอคุณแซงทำเป็นอะไรคุณดีจังหยางวี่ก่อนหน้านี้ที่ยอมให้ฉันตอนนี้กลับกล้าทำร้ายฉันแล้วตอนนี้คุณไม่มีที่พึ่งแล้วฉันยังจะสนับสนุนคุณทำไมคุณรอฉันนะฉันจะทำให้คุณและติงหรานต้องชดใช้ราคาเมิ่งเจียคุณนี่มันคนที่สามเมิ่งเจียคุณนี่มันคนที่สาม พี่สาว คุณมาได้ยังไง ฉันให้แฟนพี่เขยของคุณ ในบริษัท ดูแลคุณอย่างดี คุณกลับดีนะ กลับปีนขึ้นไปบนเตียงของเขา คุณเข้าใจผิด ฉันให้คุณ คุณยังกล้าหน้าด้านเถียงอยู่เหรอ ฉันพูดถึงพี่เขยของคุณ ทำไมทุกคืน กลับบ้านช้าแบบนี้ ฉันจ้างนักสืบเอกชนให้ตามเขา ไม่คิดเลยว่าจะถ่ายได้ คุณกับเขา ภาพที่ออกมาจากโรงแรม พี่ คุณเข้าใจผิดแล้ว ไม่ใช่อย่างที่คุณคิด ที่รัก คุณมาได้ยังไง ทำไม ฉันมาไม่ได้เหรอ ฉันไม่ได้หมายความแบบนี้ กลัวให้ฉันรู้เหรอ คุณนอกใจไปกับเมิ่งเจี๋ยใช่ไหม ที่รัก เป็นน้องสาวคุณที่ยั่วยวนฉัน ใช่ใช่ บอกว่าฉันคุ้มครองเธอที่บริษัท ใช่ใช่ใช่ กวดวิน คุณพูดคำนี้หมายความว่าอะไร อะไรคือการที่ฉันยั่วยวนคุณ ไม่ใช่เหรอ คุณมานั่งบนขาของฉันที่ออฟฟิศ ต้องการมีความสัมพันธ์กับฉัน คุณ นี่มันเป็นละครที่ดีจริงๆ เมิ่งเจี๋ย คุณเรียกแบบนี้ว่า การทำผิดมากมาย ย่อมต้องตายเอง ติงหราน คุณตั้งใจหรือเปล่า ใส่ร้ายป้ายสีฉัน เมิ่งเจี๋ย คุณอย่าเพิ่งบ้าไปนะ คุณกับกวดวิน เรื่องที่ไปยุ่งเกี่ยวกัน มันเกี่ยวอะไรกับฉันเหรอ รูปพวกนี้ เป็นภาพที่ถ่ายโดยนักสืบเอกชน คุณยังใส่ร้ายคนอื่นอยู่เหรอ ฉันจะมีได้ยังไง น้องสาวแบบคุณเนี่ยนะ เมีย เมิ่งห้าว เมิ่งเจี๋ย จำไว้เลยนะ เรื่องนี้ฉันกับคุณยังไม่จบ สบายใจได้เลย กวดวินกับเมิ่งเจี๋ย จะไม่อยู่ในบริษัทของเรา ฉันได้ไล่เขาออกแล้ว จริงเหรอ แน่นอนว่าจริง กวดวิน เมิ่งเจี๋ย เมิ่งห้าว ยังไม่รีบไปอีกเหรอ ไม่อย่างนั้น ฉันจะเรียกเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยมา คุณเมิ่ง ถ้าคุณต้องการทนายความเรื่องหย่า ฉันมีหลายคนที่ดี จะส่งให้คุณ งั้น ขอบคุณคุณ ไม่เป็นไร โอเคฉันรู้แล้ว คุณมาได้ยังไง มาส่งคุณกลับบ้านไง ฉันไม่ใช่เด็กนะ ฉันกลับบ้านเองได้ มันเป็นพ่อของคุณ เชิญฉันมาส่งคุณกลับบ้าน พ่อ คุณคงไม่จริงจัง ที่จะแต่งงานกับตระกูลหลูใช่ไหม ใช่แล้ว คนจากตระกูลหลู ได้มาที่บ้านเพื่อขอแต่งงานแล้ว คุณกับหลูหมิง ก็เป็นเพื่อนเล่นกันมาตั้งแต่เด็ก พวกคุณสองคนอยู่ด้วยกัน ไม่ใช่ว่าดีมากเหรอ เฮ้ไปกันเถอะ อันนั้น ลู่หมิง คือผู้ปกครองของทั้งสองฝ่าย เรื่องการแต่งงานระหว่างครอบครัว อย่าคิดมากนะ น้องสาวของฉันที่หลงตัวเอง ครอบครัวเราทั้งสอง มิตรภาพมีมากี่ปีแล้ว ตอนเด็กๆฉันไม่ใช่ มาที่บ้านพวกคุณบ่อยๆ เพื่อขออาหารเหรอ โอเค ไปกันเถอะ ลู่หมิง ฉันคิดว่าเราสองคนยังไม่ค่อยเหมาะสม ถ้าไม่อย่างนั้น คุณยกเลิกสัญญาแต่งงานกับพ่อแม่ของฉันเถอะ คุณอยากให้พ่อแม่ของคุณเกลียดฉันเหรอ ได้ไหม คุณต้องการอะไร ได้หมด ดีมาก ขอบคุณนะ ไปกันเถอะ